สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับผม วันนี้ 19 สิงหาคมนะครับ 2568 นะครับน้องต้นข้าวนะครับมี ร้องเพลงนะครับกับ วงสอนสุพรรณโชว์นะครับทั้ง 2 งานนะครับผมที่จังหวัดราชบุรีนะครับคลิปนี้แมงกะบี้ก็จะมาแจ้งให้ FC ได้รับทราบกันนะครับ ครับวันนี้นะครับคิวงานของน้องต้นข้าวนะครับ น้องก็ได้โพสต์ที่หน้าเพจนะครับ เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับงานไทยตะนาวศรีและประเพณีกินข้าวห่อ ถนนหน้าอำเภอ สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีอันนี้เป็นงานแรกนะทุกคนนะ แล้วก็ไปงานที่2นะครับเวลา 4 ทุ่มนะครับผม ร้านอร่อยดีนะครับ ห้วยไม้เต็งนะครับ ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้อยู่ปากท่อนะครับอันนี้เป็นงานที่2นะครับทุกคน งานแรกกับงานที่2ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับเวลานะครับ นี่ครับน้องต้นข้าวนะครับของเรานะครับ คืนนี้ FC รอรับชมไลฟ์สดได้เลยนะครับทางช่องแมงกะบี้ฟิล์มแล้วก็ทาง ช่องเพื่อนๆ YouTube ที่ไปตามถ่ายน้องเนาะนะครับ ก็ น้องได้โพสต์2โพสต์นะมันก็จะมีกีฬาสีด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้คือรูปล่าสุดนะครับ รูปล่าสุดนะทุกคนนะ ก็ น้องนะครับวันนี้กีฬาสีภายในของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับทุกท่าน นี่ครับ วันนี้หนูดีใจมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโรงเรียนเชิญ ชวนพ่อพ่อแม่รับชมพิธีเปิดกิจกรรมกีฬาสีภายใน กาญจนาเกมครั้งที่ 54 ก็มีทางเพจนะครับไลฟ์ให้รับชมอยู่นะครับ นี่นะครับทุกคนมันเป็นกีฬาภายในนะครับ ก็นะครับวันเวลามันก็เร็วเนาะสักพักหนึ่งนะครับก็มาถึงวันที่แมงกะบี้ต้องไปไลฟ์สด น้องต้นข้าวอีกแล้วนะครับแต่ก็ดีนะครับเมื่อวาน หยุดนะครับวันที่ 18เนี่ยหยุด ผมเองก็ได้นอนพักผ่อนได้ พา FC ไปผ่อนคลายไปเที่ยวสกายวอล์กนะครับเมื่อวานนะ ถ้าใครไม่ทันก็ดูคลิปย้อนหลังนะครับผมก็ได้ถ่ายคลิปที่พา FC ไปเที่ยวสกายวอล์กให้ FC ได้ดูกันนะครับผม เมื่อวานอากาศดีมากเลยครับฝนไม่ตกนะครับแล้วก็ได้เห็นวิวแบบโอ้ภูเขาแม่น้ำ ได้เห็นเรือได้เห็นแบบคือมันอยู่มุมสูงอะสกายวอล์กนะครับ ไอ้ที่ผมไปเนี่ยก็ใกล้จะถึงเวลา จะปิดแล้วแหละปิดเวลาให้เที่ยวแล้วแหละ นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคเมื่อวานไปถูกจังหวะนะครับ ก็เมื่อวานไปนี่ครับตัดผมเห็นไหม ตัดผมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ตัดผมมาโดยเฉพาะเพราะว่าเราไม่มีเวลาเลยนะครับทุกคนเนี่ย มันต้องหาเวลาดูแลตัวเองนะครับ ก็ ผมจะเริ่มดูแลตัวเองนะก็คือตัดผมพวกเสื้อผ้าหน้าผมต้องเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะต้องหาเข้าคลินิกนะครับเพื่อที่จะดูแลผิวพรรณใบหน้านะครับผิวพรรณในร่างกายของเราให้สดใสสดชื่นแล้วก็ที่สำคัญการพักผ่อน เป็นเรื่องสำคัญที่มากๆถ้าพักผ่อนมาก ถ้าพักผ่อนเพียงพอเนี่ยพลังงานในการทำงานมันก็จะมีมากขึ้นแต่ถ้าเกิด ไม่ค่อยได้นอนหรือแบบนอนน้อยทำงานเยอะเนี่ยร่างกายจะโทรมนะครับ ก็2 วันที่ผ่านมาก็ผมก็โทรมจริงนะเพราะว่า มันมีอยู่คืนนึงอะที่แบบ นอนแจ้งเลยนะครับ น่าจะเป็นคืนที่ไป ถ่ายน้องต้นข้าวที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่น้องแอมชนทิชามานะครับ คืนนั้นแหละแมงกะบี้ตัดคลิปลงคลิปจนถึงเช้าเลยนอน6 โมงกว่านะครับแล้วก็มาอีกคืนหนึ่ง นะครับแล้วก็มาอีกคืนหนึ่งเนาะที่ เดี๋ยวนะ โอเคที่ บ่อพลอย นะครับที่บ่อพลอยนะครับผมก็นอนประมาณตี 5นะครับ แต่ดีนะวันที่18หยุดผมก็เลยได้หลับแล้วก็โอเคได้พักผ่อนได้นอนเพียงพอวันนี้ผมก็ตื่นสายนะตอนแรกก็จะตื่นเช้า8 โมงว่าจะไปซื้อข้าวเช้ากินไม่ทันอ่ะมันยังง่วงอยู่ ร่างกายมันยังง่วงอยู่ก็เลยนอนต่ออีกหน่อยนึง คำว่าอีกหน่อยนึงอ่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกมาละ8 โมงสักพักอ้าว11 โมง อ่ะโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ผมเองก็ ตื่นไป ต่อห้องนะครับก็คือโอนเงิน นะครับโอนเงินต่อห้อง2 คืนก็คือคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้นะครับ2 คืนเลยนะ800 บาทนะครับผม ก็วันนี้ใช่ไหม ราชบุรีมี2 งาน แต่ว่าพรุ่งนี้รู้สึกว่าเห็น FC บอกว่าน้องต้นข้าวจะไปร้องเพลงที่วัดนางพิมพ์นะไม่รู้จริงหรือไม่จริงเดี๋ยว แมงกะบี้ว่าจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดูว่าจริงไหมที่จะไป ที่วัดนางพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะไปสำรวจให้ว่าจริงหรือไม่จริง นะครับว่ามีจริงไหมนะครับ ถ้ามีจริงเราจะได้แจ้งข่าวให้ FC ได้ทราบว่าวันที่ 20น่ะน้องมีร้องเพลงที่วัดนางพิมพ์ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรู้สึกว่าคืนนี้จะเป็นลิเกนะ รุ่งฟ้ากิตดาบารมีนะครับวันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะก็เดี๋ยวข้อมูลอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้จะรู้เรื่องนะครับเสร็จจากคลิปนี้เดี๋ยวแมงกะบี้จัดให้เพราะว่าผมจับ GPS แล้ว อยู่ห่างจากโรงแรมบัวจันทร์ประมาณ23 กิโลนะครับวัดนางพิมพ์ นะครับ ก็คืนนี้นะครับแมงกะบี้ไปกับป๋าหยดนะครับ10ล้อซิ่งนะครับผมไปกับป๋าหยดนะป๋าหยดน่าจะมารับประมาณช่วงประมาณบ่าย 3ผมก็เตรียมตัว standby นะครับรอ ป๋าหยดอยู่นะครับอยู่ที่โรงแรมบัวจันทร์นี่แหละนะครับ ก็ ถ่ายที่ราชบุรีเสร็จก็ให้ป๋าหยดมาส่งที่นี่ครับเพราะว่าผม พรุ่งนี้มันเป็นของกาญจนบุรีใช่ไหมก็ จะได้อยู่ที่นี่ยาวเลยนะครับช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าแมงกะบี้อยู่ในเมืองกาญจนบุรียาวเลยนะท่าม่วงอยู่ประมาณ3วันแต่ว่าอยู่กลางนี่คือ อยู่อำเภอเมืองเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วมั้ง นะครับ เดือนนี้ ท่าม่วงไม่ค่อยมีแต่ในอำเภอเมืองเยอะนะครับ ตามนี้เดี๋ยวมีปลายเดือนอีกนะเนี่ยเดี๋ยวไปปลายเดือนก็มีอยู่ที่กาญอีกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาอ่านความคิดเห็นของ FC พ่อพ่อแม่กันบ้างดีกว่านะครับผม เดี๋ยวมาดูซินะครับ รอชมจ้าคนเก่งนะครับหวานเจี๊ยบเปรี้ยวจี๊ด <laughs> ยินดีกับลูกสาวด้วยนะจ๊ะงานการแสดงของหนูยาวเหมือนสายน้ำ แคว เมืองกาญจนบุรีเลยแม่น้ำแควใช่ไหม เป็นที่ภาคภูมิใจพ่อพ่อแม่แม่จะอยู่เคียงข้างหนูตลอดไป แม่จะรอดูไลฟ์สดที่บ้านนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้จ้ะลูก น้องต้นข้าวเก่งมากๆอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้นะครับ รอดูไลฟ์สดอยู่จ้า FC จังหวัดโคราชนะครับผม อ๋อ อันนี้ FC เขาเปรียบมามั้ง จากตอนแรกหนูเดินอยู่บนถนนลูกรังแต่ตอนนี้พ่อพ่อแม่ได้ช่วยส่งหนูให้ถึงถนนลาดยาง แล้วซึ่งเป็นเส้นทางที่หนูต้องเดิน ต่อไปตามความฝันแต่ถนนที่กว้างขึ้นหนูก็ต้องเจอรถเล็กรถใหญ่ที่ไปทางเดียวกัน สวนทางกับหนูมากขึ้น เช่นกันแต่ด้วยหนูยังเด็กที่ต้องมาเดินบนถนน ฝันเส้นนี้ที่ยังยาวไกลพ่อพ่อแม่แม่จะคอยชี้ทางให้หนูไปตลอด ก็ไม่ได้เพราะไม่รู้ปลายทางความฝันของหนูอยู่ตรงไหนแต่อยากบอกกับหนูเส้นทางที่หนูเดิน นั้นหนูได้สร้างความสุข ความรักให้กับพ่อพ่อแม่ทั้งสองข้างทาง ที่หนูเดินแล้วตอนนี้เส้นทางหนูที่เดินนั้น ไปทางไหนยังยาวไกลแค่ไหนยังไม่มีใครรู้ได้แต่ พ่อพ่อแม่ FC ของหนูจะคอยเฝ้ามองและให้กำลังใจหนูไปตลอดทางเช่นกันโอ้โห เปรียบได้เห็นภาพเลยนะครับ อ่ะโอเคนะน้องต้นข้าว ได้ฟังโอ้โหนะข้อความจากใจพ่อแม่ก็คือซึ้งมากนะครับ รักต้นข้าวคนเดียวไม่เผื่อใจไว้ให้คนอื่น แม้วันคืนผ่านไปแค่ไหนเพื่อเธอคนเดียวที่ใจดวงนี้พร้อมจะให้ไม่ว่าสิ่งใดที่เธอต้องการรักต้นข้าวเสมอ อะไรนะ วันนี้จะมีรายการวิ่งอีกไหมจ้าลูกพ่อพ่อแม่แม่ ช่วยกันปิดข่าวเรื่องที่หนูติดสินบนคุณลุงขับรถตู้200เพื่อพาหนูไปปาโป่งยิงปืน ปาบอลสาวน้อยตกน้ำ <coughs> ป่านนี้คิดว่าครูนิวคงไม่น่าจะรู้เรื่องนี้นะลูกจริงเหรอครับ <laughs> พวกเราช่วยกันปิดความลับไปนะลูกโอ้โหนะ แหมออกทุกช่องขนาดนี้นะครับ ไม่รู้ได้ไงต้องรู้สินะครับ ครูนิวไม่ว่าหรอกนะครับ ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์คืนนี้นะ โอกาสที่น้องต้นข้าวจะได้ออกมาวิ่งเหมือนที่บ่อพลอยเนี่ย ผมว่า ไม่น่าจะได้นะครับไม่น่าจะได้แล้วเพราะอะไรครับมันมี2งาน มันมี2งานครับเพราะว่างานแรกเนี่ย ที่หน้าอำเภอสวนถนนหน้าอำเภอใช่ไหม น้องร้องเสร็จเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายรูปนะครับน่าจะไม่ได้ถ่ายรูปต้องไปงานที่2ไองานแรกตัดออกไปเลยครับวิ่งไม่ได้แน่เขาต้องรีบไปงานที่2พองานที่2นะครับมันไม่ใช่งานวัดหรืองานแบบที่เขาจัดที่มีร้านค้ามาขายของ มันเป็นงานแบบ ในร้านอาหารน่ะ เข้าใจไหมครับมันเป็นร้านอาหาร ร้านเดียวที่ไม่มีใครเอาของมาขายเพราะร้านอาหารเขาก็ขายของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็เก็บ ค่าเข้าไปดูใช่ไหม ค่าโต๊ะหรือเปล่า299ก็คือ300นั่นแหละนะครับ โอกาสที่น้องจะไปวิ่งเล่นไม่มีแน่ๆในวันนี้แล้วก็ยังไงนะแล้วก็วันนี้ น้องต้นข้าวนะครับน่าจะได้แบบเต้น นะครับน่าจะได้เต้นบนเวทีของสอนสุพรรณอันนี้โอกาสน่าจะเป็นไปได้สูง นะครับโอกาสน่าจะเป็นไปได้สูงที่น้องต้นข้าวจะไปขึ้นไปเต้นบนเวทีสอนสุพรรณน่าจะเป็นไปได้เหมือนวันที่น้องต้นข้าวเนี่ยไปที่ วัดยกกระบัตรนะครับบ้านแพ้วน่ะวันนั้นน่าสนุกวันนั้นเป็นวันตัวเปิดดีกว่านะฮะวันนั้นเป็นเหตุการณ์แรกเริ่มเลยดีกว่าที่มีที่บ่อพลอยน่ะนะครับมันเริ่มจากไอ้ที่วัดยกกระบัตรก่อนเลยที่น้องอ่ะอันดับแรกเลยน้องไปเต้น อยู่บน เวทีสอนสุพรรณใช่ไหม YouTube ก็ตามไปถ่ายข้างบนนะครับ จากนั้นไม่พอครับน้องวิ่งเตลิดไปเลยครับวิ่งไปในตลาดเลยครับ ไอ้ที่ไปก่อนร้านหมูกระทะน่ะมันจะมีร้านขายของเล่นอยู่มั้ง พอเราไปดูปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าน้องซื้ออะไรสักพักออกมาแล้ว พร้อมหยิบดาบมาอันนึงผมก็งงเลย ไปต้องนานซื้อดาบมาเล่มนึงโอ้โห นะครับ นั่นคือจุดแรกเริ่มครับพอได้ดาบปุ๊บไปร้านหมูกระทะครับ นั่นแหละ นะครับแล้วนั่งกินหมูกระทะครับผม นี่คือจุดเริ่มแรกงานแรกเลยวัดยกกระบาดนี่ต้องให้เป็นงานแรกเลยแล้วต่อมางานที่ วัดทุ่งกระเพราทองนะครับบ่อพลอยนั่นเลยตัวเปิดเลยครับ <laughs> ตัวเปิดเลย น่าจะเป็นงานแรกนะที่น้องนะได้ไปปาโป่งไปยิงปืนไปเล่นสาวน้อยตกน้ำนะครับโอ้โหสนุกมากเลยนะครับ <laughs> วันนั้น นะครับ เราก็ต้องดูคิวงานนะทุกคนนะครับ เราก็ต้องดูคิวงานนะครับว่า น้องเนี่ย ไอตอนที่น้องไปเล่นไปร้องเนี่ยมันจะมีจังหวะที่จะไปวิ่งเล่นได้ไหมนะครับแต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าโอกาสไม่มี นะครับที่เป็นไปได้น่าจะเต้น บนเวทีสอนสุพรรณอันนี้น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่างานแรกอ่ะ มันวิ่งได้แต่มันเวลามันกระชั้นชิดนะครับซึ่งแค่เวลาถ่ายรูปยังไม่มีเลย <laughs> จะให้เวลาไปร้องเพลงได้ยังไง นะครับ แต่ว่าใดๆนะครับคืนนี้นะครับแมงกะบี้นะครับ มีของ อีกแล้ว <laughs> มีตลอด นะครับมีของเล่นให้น้องต้นข้าวด้วยนะครับอยากรู้ป่ะ อยากรู้เดี๋ยว เอามาให้ดูนะครับ ชวบชวบปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับทุกคนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย มันคืออะไร มันคือไมโครโฟนจ้า มันคือไมโครโฟนของเล่นเด็ก <laughs> เฮ้ยผมอยู่กับน้องต้นข้าวเนี่ยผมก็เป็นเด็กไปด้วยนะครับ <laughs> เอาอีกแล้วนะครับดาบยุทธภพยังไม่จบมีไม้อีกแล้วนะครับและไม้ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกนะครับไม่ธรรมดายังไงนะครับ มันมีไฟครับมันมีไฟนะมีเสียงด้วยนะครับ มีไฟมีเสียงด้วยนะครับทุกคนนะครับอีกแล้วนะอีกแล้วแต่ผมว่ามันเหมาะนะ ไมค์เนี่ยมันเหมาะมากเพราะน้องเป็นนักร้องใช่ไหมล่ะ นะครับพอดีแมงกะบี้เดินไปในเซเว่นเนาะก็ไปเจอสักพักเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไมค์นี่หว่าอ่ะก็ลองดูนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันใส่ถ่านยังไงหรือมันมีถ่านในตัวนะทุกคนนะมา อันนี้เราก็จะแกะออกมาเลยครับ แกะออกมา อันนี้เราจะมอบ เฉพาะไมค์นะครับไอ้ที่ใส่ไม่เป็นไรเรามอบเฉพาะไมค์เลย นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่จริงๆกล่องก็ให้แหละนะครับแต่ว่าไอ้ตอนที่เรามอบเรามอบไมค์ให้ก่อนเดี๋ยวกล่องเดี๋ยวให้ <laughs> จ่าออสเก็บเอาไว้ให้นะครับ เพราะว่าถ้าให้ไมค์เลยน้องจะได้ถือได้ไง นะครับน้องจะได้ถือได้นะครับ เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน ปึ๊บแกะมาแล้วครับทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้ จึ๊บ ไอ้ นี่ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับแมงกะบี้ฟิล์มเองนะครับก็ ไมค์ตัวนี้จะมอบให้กับน้องต้นข้าวสุปิยานะครับ เขาบอกมันมีเสียงอะเดี๋ยว ปุ่มเปิดปิด ปุ่มตบมือ เสียงนกหวีด แล้วมีเสียงเพลง มันใส่ถ่านหรือเปล่าวะไอเรื่องของเรื่องมันต้องใส่ถ่านดิวะ นะครับ ใส่ถ่าน กึ๊บ อ๋อมันใส่ถ่านทุกคน มันใส่ถ่านอ่ะไม่ใช่ปัญหา แมงกะบี้ก็มีถ่านอยู่นะครับมีถ่านอยู่นะครับ มีหน้าล่ะเดี๋ยวมันใช้แบตกี่ก้อนวะ แบตน่าจะ3ก้อนนะทุกคนนะ แบตน่าจะ3ก้อนนะครับมา เดี๋ยวแมงกะบี้จัดให้นะครับ ก็ถ่านผมมีอยู่นะครับจัดไป ครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็ได้ใส่ถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะลองเปิดปิดนะเปิด เฮ้ยไฟมาแล้วไฟมาแล้ว นี่ครับไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงกันดูนะครับลำโพงนี้โอเคฟังเสียงนะครับ อันนี้เสียงปรบมือนะ อันนี้เสียงนกหวีดครับผมเอาใหม่เอาใหม่ สนุกเลย โอ้โห เอ้ยทุกคน เสียงเพลงเพราะอ่ะให้ตายจอร์จของเล่นใหม่ <laughs> โอ้โหนะครับไมค์ตัวนี้นะครับจะถูกใจน้องต้นข้าวหรือเปล่า <laughs> ไมค์เด็กเล่นนะครับ เอาอีกแล้วแมงกะบี้ก็สรรหาเนาะนะครับสรรหาอยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็นอาวุธที่เหมาะกับน้องมากเลยนะครับมันคือไมค์นะครับแต่เป็นไมค์เด็กเล่นนะครับทุกคนที่มีเสียงเพลงนะครับ โอ้โหนะต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะครับไมค์ตัวนี้นี่ครับทุกคน <laughs> นะครับมา เดี๋ยวเราก็จะปิดละ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฐานให้น้องใหม่ตัวนี้มันเป็นฐานชาร์จของผมนะครับมันต้องชาร์จ นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ฐาน ให้น้องใหม่นะครับ เก็บอันนี้ก่อนเอาไว้ชาร์จ ปึ๊บ เก็บใส่กล่องทุกคน ปึ๊บนี่ นะครับกล่องมันอยู่นี่ คือผมก็ให้กล่องนะ แต่ว่าเวลาให้ที่บนเวทีเราจะให้แค่ไมค์ ส่วนกล่องเดี๋ยวฝากจาออสให้นะครับมันจะมีวิธีการใช้งานอยู่นี่ครับ วิธีการใช้งาน เพราะว่าให้น้องไปทั้งชุดเดี๋ยวน้องใช้ไม่เป็นน้องต้องเอามาดูนะฮะ อ่ะ ของเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> ของสมนาคุณจากแมงกะบี้นะครับส่งให้น้องต้นข้าวนะครับนี่นะไม้เด็กเล่นครับ <laughs> เราก็สรรหาเหลือเกินนะครับมาทุกคน ก็คืนนี้นะครับทุกคนนะครับรอเลยนะรอเลยนะครับ น้องต้นข้าวมี2งานนะครับ งานแรกเนี่ยเวลา2 ทุ่มนะครับงานไทยตะนาวศรีและประเพณีกินข้าวห่อ ถนนสวนผึ้งนะครับ หน้าอำเภอสวนผึ้งนะจังหวัดราชบุรีนะครับ จากนั้นนะครับ4 ทุ่มนะครับร้านอร่อยลาดลีนะครับห้วยไม้เต็งนะครับ อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วพบกันทั้ง2งานนะครับทุกคนวันนี้ แมงกะบี้ก็เตรียมพร้อมนะครับชาร์จแบตให้เต็มนะครับ power bank ตัวน้อยนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับพร้อม power bank ตัวใหญ่พร้อม นะครับพลังไฟเต็มแล้วนะครับก็เช็คอุปกรณ์ โอเคนะครับแล้วก็แมงกะบี้ก็ได้นอนพักผ่อนเพียงพอแล้วนะครับคืนนี้พร้อมลุยเป็นงานแรกที่มี2งานพร้อมกันเลยนะครับ ยังไง FC ให้กำลังใจด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ